สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับสี่ฮานอยนะครับผมเนาะก็จะมีฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับก็แยกเป็นรอบๆให้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก่อนอื่นเนาะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมแนวทางผิดพลาดยังไงต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สมาชิกเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเนาะเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองนะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม เมื่อวานนี้ของเรามาแค่สายรูด มาแค่สายรูดสองรอบนะครับพี่ๆหลุดไปสองรอบนะครับเนาะ ในรอบเฉพาะกิจผมให้เก้ากับห้านะครับ ผลที่ออกห้าแปดแปดกับห้าแปดนะครับของเราใครวิ่งรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้าแปดนะครับ เมื่อวานนี้อยากจะบอกว่าเลขห้ากับเลขแปดเดินดีนะครับแปดมาสามรอบแล้วก็ ห้ามาสี่รอบนะครับเมื่อวานนี้ทำไมไม่เป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองเนี่ยผมให้ให้ห้าอยู่นะครับไม่มาเนาะ แล้วมาเมื่อวานนี้แบบเด้งๆเลยน่าเสียดายมากๆนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผมให้สี่กับเจ็ดนะครับผลที่ออกศูนย์ แปด ห้ากับแปด ศูนย์นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆเน้นเจ็ดศูนย์เนาะออกแปดศูนย์นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับให้วิ่งหนึ่งรูดสามนะครับผลที่ออกตองเก้านะครับตองเก้ากับสี่ ห้านะครับพี่ๆหลักห้าก็ให้หนึ่ง ห้า สาม ห้าเนาะแต่เขาออกสี่ ห้าอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ฮานอย วี ไอ พี ให้หกกับสองนะครับผลที่ออกสาม สาม แปดกับสอง ห้านะครับของเราสอง ห้าไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่สองเข้าไปที่สอง ห้านะครับสรุปแล้วมาสายรูดสองรอบนะครับพี่ๆก็ที่ผมอยากจะบอกว่าห้าเดินสี่รอบก็คือสอง ห้านะครับ สี่ ห้านะครับผม แล้วก็ ห้า แปด แปด ห้านะครับเนาะก็ถือว่าเมื่อวานนี้แบบ ห้าปังๆนะครับสีเด้งเลยเสียดายที่ไม่เป็นวันก่อนนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับน้องแอดก็พยายามทำเต็มที่นะครับผม รอบแรกของเราวันนี้ฮานอยเฉพาะกิจผมให้ไปที่เลขสามแล้วก็เลขเจ็ดนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สาม ห้า สาม หก สาม แปดนะครับ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด สามตัวนะครับเจ็ด สาม ห้านะครับผม นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเนาะก็จะประมาณนี้ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆ ฮานอยพิเศษ ผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลขสามกับเลขสี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสามนะครับผม สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้านะครับ สามหนึ่ง สามหก สามเก้า สามตัวให้ไปที่สี่สามเก้า นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับก็จะเป็นฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอยปกตินะครับผมผมก็ได้เลขพี่น้องเหมือนกันนะครับพี่ๆได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ นี่เลยนะครับฮานอยปกตินะครับผม ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับผมผมได้เลข เจ็ด แล้วก็เลขสามนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสามนะครับรู้สึกวันนี้จะเด่นสามนะครับ ขอให้มาเนาะ สามสองนะครับผม สามห้า สามเจ็ดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับสามตัวให้ไปที่เจ็ด สาม เจ็ดนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆสมาชิกดวงเฮงดวงปังก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณอีกครั้งสำหรับในการที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ